Health Club เคล็ดลับสุขภาพ กากใยอาหารตัวช่วยต้านมะเร็งลำไส้
เราต้องมารู้ก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วเจ้าเซลล์มะเร็งเนี่ยเขาชอบ pH เท่าไหร่ในร่างกาย เวลาที่เรามีสภาวะความเป็นกรดที่มาก ความเครียดที่เยอะขึ้น อาหารที่ทานเป็นกลุ่มในประเภทน้ำตาลเยอะๆ pH ระหว่างเซลล์เวลาที่เราทานน้ำตาลเข้าไปนะคะ ประมาณ pH 4 นะคะ เวลาที่เราทานเนื้อสัตว์ใหญ่ pH อยู่ที่ประมาณ 6-7 ค่ะ แต่ว่าถ้าในระหว่างเซลล์นะคะ มีความเป็นด่างมากๆ ประมาณ 8-9 นะคะ สิ่งนี้จะช่วยทำให้เซลล์ที่ก่อในเรื่องของมะเร็งนี่เขาอยู่ไม่ได้ เพราะเขาชอบสภาวะความเป็นกรดมาก อาหารที่มีกากใยเยอะ ไฟเบอร์เยอะนะคะ มี pH ที่เป็นด่างมากๆ ก็คือผักใบเขียวของเรานี่เองนะคะฉะนั้นอาหารในกลุ่มที่ทำให้โปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์ตัวดีในร่างกายเยอะขึ้น เพราะกากใยอาหารที่มาจากไฟเบอร์ผักนั้นทำให้เป็นอาหารของจุลินทรีย์ตัวดีที่เราเรียกว่าโปรไบโอติกค่ะ เวลาที่เราทานอาหารรู้สึกว่าคุณหมอทานอาหารดีมากเลย ปลานะคะ ถั่วเห็ดสาหร่ายโปรตีนที่ดีทั้งนั้นเลย แต่ถ้าจุลินทรีย์ในร่างกายของเรามีแต่ตัวที่ร้าย เขาจะแปลงกลุ่มอาหารตัวดีของเราที่พูดเนี่ยค่ะ ให้เป็นสารฟีนอลและอินโดล ซึ่งสารเนี้ยอุ้ยหมอแล้วยังไงอะฟีนอลอินโดลแล้วยังไงอะเปล่าค่ะ เขาจะแปลงเป็นสารที่เลวร้ายที่สุดที่ชื่อไนโตรซามีน ซึ่งไนโตรซามีนนี้จะเป็นสารก่อมะเร็งนั่นเอง ถ้าเราจะตัดนะคะ ในการทำให้เรารอดพ้นนะคะ จากการที่จะมีเซลล์มะเร็งแปลกปลอมในร่างกาย ทานอาหารที่มีฤทธิ์ด่างเข้าไว้นะคะ ผักใบเขียวแล้วก็กากใยค่ะ